คุณคิดยังไงกับคำว่า postmodern ครับ ถ้าคุณเหมือนคนส่วนใหญ่ คำนี้มันคงให้ความรู้สึกเหมือน อะไรที่เข้าใจยากใช่ไหมครับ อะไรที่มันติสแตกหน่อยๆ เป็นคำที่คนชอบใช้กันเวลาจะบอกว่า อะไรก็ได้ โอ๊ย นี่มัน postmodern มาก หมายความว่ามันไม่มีอะไรจริงแท้แน่นอน ทุกอย่างสัมพัทธ์หมด แต่นี่คือเรื่องจริงนะครับ ถ้าคุณคิดว่า postmodern หมายความว่าอะไรก็ได้ หรือไม่มีอะไรจริง คุณกำลังตกหลุมพรางที่ใหญ่ที่สุดของมันเลยแหละครับ แล้วถ้าผมบอกคุณล่ะครับว่า เรื่องจริงของ postmodern เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความสับสนครับ มันคือเรื่องของการเปิดโปงอะไรบางอย่าง มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำลายความจริงนะครับ แต่เกิดขึ้นมาเพื่อถามคำถามที่น่ากลัวกว่านั้นมาก นั่นคือ ความจริงที่เรายึดถือกันมาตลอดน่ะ ใครเป็นคนสร้าง มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไง และมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใครครับ นี่ไม่ใช่คำถามที่แปลว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่มันคือคำถามที่อันตรายที่สุด ที่ท้าทายอำนาจทุกรูปแบบบนโลกใบนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Secondary Podcast และนี่คือซีรีส์ Meaning ซีรีส์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องจริง และความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแนวคิดใหญ่ ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราทุกคนครับ วันนี้เรากำลังจะพูดถึงคำที่อาจจะเรียกได้ว่าฉาวโฉ่ที่สุดคำหนึ่งในวงการปรัชญาคำว่า postmodern หรือ postmodernism นะครับทำไมคำนี้ถึงมีปัญหา เพราะเรื่องเล่าสาธารณะของ postmodern เนี่ย มันถูกปั้นแต่งให้เข้าใจง่ายเกินไปครับ เรื่องเล่าที่ว่าก็คือ พวก postmodern คือ พวกสัมพัทธานิยม พวกที่บอกว่าไม่มีอะไรจริง ความดีความชั่วไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน และนี่คือเรื่องเล่าสาธารณะที่ผมอยากจะชวนคุณมาทลายมาในวันนี้ครับ โดยเราจะใช้แก่นเรื่องเพียงหนึ่งเดียวเป็นเลนส์ส่องนั่นคือ postmodern ในฐานะเครื่องมือเปิดโปงการทำงานของอำนาจ และภาษาที่ใช้สร้างความจริงครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า postmodern หรือหลังสมัยใหม่เนี่ยมันหลังจากอะไรครับคำตอบก็คือมันหลังจากโมเดิร์นหรือสมัยใหม่นะครับ ยุคสมัยใหม่มันคือยุคแห่งความหวังครับ มันคือโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของมนุษยชาติ ที่เริ่มมาตั้งแต่ยุคเรืองปัญญาหรือ Enlightenment มันคือยุคที่มนุษย์เชื่อมั่นในเหตุผล วิทยาศาสตร์ และความก้าวหน้า พูดง่ายๆก็คือ เรามีเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่บางอย่างที่คอยยึดเหนี่ยวเราไว้ หรือที่นักปรัชญาอย่างฌองฟรองซัวโลโยตาเรียกว่า อภิเรื่องเล่าหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า meta narratives นะครับ อภิเรื่องเล่าก็คือ เรื่องเล่าแม่บทที่บอกว่า ถ้าเราใช้เหตุผลและวิทยาศาสตร์ มนุษยชาติจะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เราจะกำจัดความไม่รู้ เราจะกำจัดความอยุติธรรม เราจะสร้างโลกยูโทเปียได้ในที่สุด มันเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากนะครับ แต่ในขณะที่มันกำลังถูกสร้าง รอยร้าวแรก ๆ มันก็เริ่มปรากฏแล้วครับ มีนักปรัชญาอย่างฟรีดริกนิเช่ที่ออกมาตะโกนเตือนตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า แล้ว
พระเจ้าตายแล้ว พระเจ้ายังคงตายอยู่ และเราได้ฆ่าเขา
ในวงการปรัชญาภาคทวีปหรือ Continental Philosophy เนี่ย พระเจ้าที่นิเช่บอกว่าตาย ไม่ได้หมายถึงแค่พระเจ้าในศาสนาครับ แต่หมายถึงรากฐานทั้งหมดที่เราใช้อ้างอิงความจริงและศีลธรรม ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลสูงสุด หรือความจริงสากล มันตายไปพร้อมกับพระเจ้าแล้ว นี่คือรอยร้าวแรกทางอุดมการณ์ครับ จากนั้นศตวรรษที่ ยี่สิบ คือศตวรรษที่รอยร้าวนั้นมันแตกออกมาจริง ๆ ครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ในค่ายกักกันเอาชวิตซ์เนี่ย มันไม่ใช่การกระทำของคนป่าเถื่อนไร้อารยธรรมนะครับ แต่มันคือสุดยอดของประสิทธิภาพแบบสมัยใหม่ มันคือการใช้เหตุผลแบบสุดโต่ง มันคือการใช้ระบบราชการที่เป็นเลิศ นี่คือรอยร้าวที่สองที่นักปรัชญาอย่างมาร์ตินไฮเดเกอร์ชี้ให้เห็นครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า การตีกรอบหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า enframing ซึ่งหมายถึงการที่เทคโนโลยี ซึ่งเป็นผลผลิตสูงสุดของเหตุผลสมัยใหม่เนี่ย มันลดทอนทุกสิ่งให้กลายเป็นเพียงทรัพยากรที่รอการนำไปใช้ หรือเป็น standing reserve แม่น้ำกลายเป็นแหล่งพลังงาน ป่าไม้กลายเป็นวัตถุดิบ และมนุษย์ก็กลายเป็นทรัพยากรบุคคล หรือวัตถุที่ต้องกำจัด นี่คือจุดที่อภิเรื่องเล่าของยุคสมัยใหม่เนี่ย มันล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิงต่อหน้าต่อตาเราครับ เหมือนที่โลเยตาสรุปไว้ในคำจำกัดความคลาสสิกของเขา
ผมขอจำกัดความ โพสต์โมเดิร์น ว่าคือความกังขาต่ออภิเรื่องเล่า
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ และนี่คือความจำเป็นที่ผมอยากจะขยี้ให้ชัด เมื่ออภิเรื่องเล่าหรือเรื่องเล่าที่มันใหญ่ๆเนี่ยที่เคยค้ำจุนโลกทัศน์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าหรือเหตุผลสากล มันพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงต่อหน้าต่อตาเรา มันไม่ได้แค่เปลี่ยนอะไรบางอย่างครับ แต่มันคือการสร้างภาวะวิกฤตทางปัญญา หรือ intellectual crisis ขึ้นมา
มันคือภาวะที่รากฐานมันสั่นคลอนอย่างรุนแรง จนไม่เหลืออะไรให้ยึดเหนี่ยวได้เหมือนเดิม ภายใต้สภาวะที่บีบคั้นเช่นนี้ การตั้งคำถามแบบเดิมๆมันไม่พออีกต่อไปแล้วครับ มันจึงไม่ใช่ทางเลือกทางปัญญาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องสร้างเครื่องมือชุดใหม่ขึ้นมา เครื่องมือที่ไม่ได้ใช้เพื่อสร้างความจริงที่ยิ่งใหญ่อีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ขุดค้น และรื้อถอนว่าไอ้ความจริงที่มันเพิ่งพังไปน่ะ มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ และนี่คือจุดที่ทำให้ภารกิจของนักคิดอย่างมิแชล ฟูโกและฌาคส์ เดอร์ริดา กลายเป็นทางรอดทางปัญญาที่ make sense ที่สุดในสถานการณ์นั้นครับ
เรากำลังดำดิ่งไปในใจกลางของเรื่องที่ซับซ้อนกันอยู่เลยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับการเดินทางเจาะลึกเนื้อหาสนุกแบบนี้เหมือนกัน ลองกดติดตามเป็นเพื่อนร่วมทางกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการผจญภัยทางความคิดครั้งต่อไปด้วยกันค่ะ
โอเคครับ ในเมื่อเราอยู่ในภาวะวิกฤตที่รากฐานพังทลาย ภารกิจของเราคือการสืบสวนว่า ความจริงมันถูกสร้างขึ้นมายังไง วันนี้ผมจะขอสาธิตการใช้เครื่องมือ หรือมีดผ่าตัดที่ทรงพลังที่สุด สอง ชิ้น ที่นักคิดโพสต์โมเดิร์นทิ้งไว้ให้เราครับ เครื่องมือชิ้นที่ หนึ่ง แว่นเอ็กซ์เรย์ของฟูโก การผ่าอำนาจความรู้ เครื่องมือชิ้นแรกมาจากนักสืบที่ชื่อ มิแชล ฟูโกครับ ฟูโกไม่ถามว่าความจริงคืออะไร แต่เขาถามว่า ความจริงมันทำงานยังไง ฟูโกเสนอแนวคิดที่สะเทือนวงการที่สุดนั่นคือ อำนาจ ความรู้ หรือ power knowledge ครับ
ความจริงไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกอำนาจ หรือปราศจากอำนาจ ความจริงคือสิ่งของโลกนี้ มันถูกผลิตขึ้นโดยอำนาจหลายรูปแบบ และมันก็สร้างผลกระทบเชิงอำนาจกลับไปด้วย มันมีระบอบของความจริงที่เชื่อมโยงกับระบบอำนาจที่ผลิตและค้ำจุนมันไว้
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดครับ ฟูโกบอกว่า ความรู้กับอำนาจมันไม่ใช่สิ่งที่แยกจากกัน แต่มันคือสิ่งเดียวกัน ความรู้ทางการแพทย์ ทางจิตเวช ทางอาชญากรรม มันจึงไม่ใช่ความจริงที่เป็นกลางบริสุทธิ์ แต่มันคือเครื่องมือที่อำนาจ เช่น รัฐ สถาบันการแพทย์ ใช้ในการจัดระเบียบและควบคุมสังคมครับ ทีนี้เรามาสาธิตการใช้เครื่องมือนี้ ผ่าตัดโลกปัจจุบันกันครับ ผมจะไม่ใช้ตัวอย่างแค่อัลกอริทึมในโซเชียลมีเดีย เพราะน่าจะเคยได้ยินตัวอย่างแบบนี้กันไปบ้างแล้ว แต่ผมจะขุดให้ลึกกว่านั้น ไปดูระบบตำรวจพยากรณ์ หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า predictive policing นี่คือระบบที่ใช้ข้อมูลอาชญากรรมในอดีตมหาศาล มาป้อนให้ เอ ไอ วิเคราะห์ เพื่อทำนายว่า อาชญากรรมจะเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ เรื่องเล่าสาธารณะคืออะไรครับ มันคือวิทยาศาสตร์ มันเป็นกลาง มันคือเหตุผลที่จะมาช่วยลดอาชญากรรม แต่ถ้าเราสวมแว่นของฟูโก เราจะเริ่มผ่าตัดมันได้ครับ ฟูโกจะถามทันทีว่าข้อมูลที่ป้อนเข้าไปน่ะมันมาจากไหน คำตอบคือ มันไม่ใช่ข้อมูลอาชญากรรมทั้งหมด แต่มันคือข้อมูลการจับกลุ่มในอดีต ซึ่งข้อมูลการจับกลุ่มหรือ knowledge มันคือบันทึกของอำนาจ หรือ power ที่ตำรวจเลือกที่จะไปตรวจตราในอดีต ซึ่งมักจะเป็นย่านคนจน หรือย่านคนผิวสี ดังนั้น ความรู้ตั้งต้นมันก็เต็มไปด้วยอคติของอำนาจอยู่แล้ว สอง แล้วมันทำงานยังไง เอ ไอ ที่ถูกป้อนด้วยข้อมูลที่มีอคติ ก็ทำนายหรือผลิตความรู้ชุดใหม่ว่า ย่านคนจนกำลังจะเกิดอาชญากรรม จากนั้นระบบก็สั่งการหรือใช้อำนาจ ให้ตำรวจไปวนเวียนอยู่ในย่านนั้นๆ มากขึ้น และพอตำรวจไปวนเวียนมากขึ้น เขาก็เจอและจับกลุ่มอาชญากรรม การจับกลุ่มที่มากขึ้นนี้ก็ถูกป้อนกลับเข้าไปในระบบ ในฐานะความรู้ชิ้นใหม่ที่ยืนยันว่า เห็นไหม ย่านนี้อาชญากรรมเยอะจริง ๆ นี่แหละครับคือระบบของความจริงที่ฟูโกพูดถึง มันคือวงจรอุบาท อำนาจก็กลับมาผลิตความรู้ชุดนั้น จนมันกลายเป็นความจริงที่เถียงไม่ได้ และผลกระทบเชิงสังคมก็คือ ชุมชนเหล่านั้นถูกตีตรา และถูกควบคุมอย่างเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม โดยอ้างความชอบธรรมจากวิทยาศาสตร์ที่ดูเหมือนเป็นกลางครับ
เครื่องมือชิ้นที่สอง คีมของเดริดา การรื้อละภาษาและความตึงเครียดภายใน ถ้าฟูโกให้แว่นเรามาผ่าสถาบัน และวินิจฉัยปฏิบัติการที่สร้างความจริงในสังคมขึ้นมา เครื่องมือชิ้นที่สองจะให้คีมเรามารื้อโครงสร้างภาษา และตัวบทที่สถาบันเหล่านั้นใช้ครับ เครื่องมือนี้มาจากฌาคส์ เดริดาครับ และนี่คือความซับซ้อนที่ผมต้องชี้ให้เห็นครับ ฟูโกกับเดริดามักจะถูกจับมาอยู่ทีมเดียวกัน แต่เรื่องจริงก็คือ พวกเขาไม่เหมือนกันครับ และมีความตึงเครียดระหว่างกันของทั้งคู่อยู่ ฟูโก เขาเน้นสถาบันที่จับต้องได้ โรงพยาบาลบ้า คุก คลินิก เขาเน้นปฏิบัติการที่อำนาจกระทำต่อร่างกาย เดริดา เขาเน้นภาษาครับ เขาเน้นตัวบทปรัชญา วรรณกรรม เขาชี้ว่าภาษานี่แหละคือบ้านที่เราอาศัยอยู่
ถ้าให้วิจารณ์กัน เดริดาอาจจะมองฟูโกว่า คุณมัวแต่วิเคราะห์สถาบัน แต่คุณลืมไปว่าสถาบันเหล่านั้น มันยืนอยู่ได้ก็เพราะโครงสร้างทางภาษา และวาทกรรมที่ค้ำจุนมันอยู่ ซึ่งคุณไม่ได้รื้อมัน ในทางกลับกัน ฟูโกก็อาจจะมองเดริดาว่า คุณมัวแต่ลอยอยู่ในโลกของภาษาและตัวบท คุณลืมอำนาจที่มันดิบ และรุนแรงที่กระทำต่อร่างกายในคุกหรือเปล่า ซึ่งอำนาจนั้นบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาที่ซับซ้อนเลย เห็นไหมครับ มันซับซ้อนกว่าการเป็นทีมเดียวกัน แต่เครื่องมือของทั้งคู่ แม้จะคิดไม่เหมือนกัน มันไปเสริมกันและกันในการเปิดโปงครั้งนี้ครับ เครื่องมือของเดริดาคือ deconstruction ซึ่งหมายถึงมันไม่ใช่การทำลายนะครับ แต่มันคือการชำแหละ หรือหรือโครงสร้างของภาษา เดริดาบอกว่าเรามักจะคิดผ่านการจัดลำดับคู่ตรงข้ามของคำศัพท์ และเรามักจะให้ค่าข้างหนึ่งสูงกว่า หรือดีกว่าอีกข้างหนึ่งเสมอ เช่น เหตุผลเหนือกว่าอารมณ์ ผู้ชายเหนือกว่าผู้หญิง ความสว่างเหนือกว่าความมืด ความเป็นระบบระเบียบเหนือกว่าความวุ่นวายโกลาหล Deconstruction คือการเข้าไปพลิกลำดับชั้นนี้ครับ เอาละครับ เรามาสาธิตการใช้เครื่องมือนี้ผ่าตัดกัน เราเรามาดูตัวอย่างกันสักชุด ไปดูวาทกรรมที่ร้อนที่สุดในยุคนี้ นั่นคือวาทกรรมเรื่องข่าวปลอมหรือ Fake News ครับ เราเจอมันทุกวันใช่ไหมครับ การแบ่งโลกเป็นคู่ตรงข้ามที่ชัดเจน ข่าวจริง real news versus ข่าวปลอม fake news ดูเผินๆก็สมเหตุสมผลดี แต่ถ้าเราใช้คีมของเดริดามารื้อมาดู หนึ่ง. การขีดเส้นแบ่ง the binary เดริดาจะขานทันทีว่า อะไรคือข่าวจริง สิ่งที่เราเรียกว่าข่าวจริงนั้นมันเป็นกลางจริงหรือ หรือมันก็แค่เป็นวาทกรรมที่ถูกผลิต โดยสถาบันสื่อกระแสหลัก ซึ่งก็คืออำนาจแบบที่ฟูโกว่า สอง. การกีดกัน the marginalization การแปะป้ายข้อมูลอีกชุดหนึ่งว่าข่าวปลอม มันคือปฏิบัติการของอำนาจแบบที่ฟูโกว่า เพื่อกีดกัน หรือปิดปาก silence เรื่องเล่าอีกชุดหนึ่งที่ท้าทายความจริงของกระแสหลัก หรือเปล่า
สาม. กลไกเบื้องหลัง The Mechanism นี่คือจุดที่ต้องขุดต่อครับ การต่อสู้นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มันเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม เช่น Facebook X แล้วตรรกะของแพลตฟอร์มคืออะไรครับ มันคือความจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ มันคือการมีส่วนร่วมหรือ engagement อัลกอริทึมมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แยกจริง ปลอม แต่มันถูกออกแบบมาให้แยกว่าอะไรกระตุ้นอารมณ์ emotional กับอะไรน่าเบื่อ boring ดังนั้น โครงสร้างทางเศรษฐกิจของแพลตฟอร์ม มันไม่สนใจคู่ตรงข้ามจริง ปลอมเลย แต่มันส่งเสริม คู่ตรงข้ามเร้าอารมณ์ ไม่เร้าอารมณ์ ซึ่งข่าวปลอมมักจะทำได้ดีกว่า การรื้อสร้างของเดอริดาเมื่อรวมกับแว่นของฟูโก มันช่วยให้เราผ่าจนเห็นกลไกเบื้องหลังวาทกรรมที่ซับซ้อนกว่าแค่การจับผิดครับ
โอเคครับ ทีนี้เรามาถึงจุดที่หลอนที่สุด จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกลไกอำนาจความรู้แบบฟูโก และการสร้างภาษาสัญญาแบบเดอริดา มันถูกเร่งความเร็วจนถึงขีดสุด ในยุคที่สื่อและภาพมันท่วมท้นโลกของเรา เราจะได้ผลลัพธ์ในระยะถัดไปครับ มันไม่ใช่แค่การบิดเบือนความจริงอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือ สภาวะที่นักคิดอีกคนคือฌอง โบดริยาร์ เรียกว่า ภาวะจริงยิ่งกว่าจริง หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า hyper reality ซึ่งหมายถึงสภาวะที่ของจำลอง หรือภาพแทน simulacra มันได้แทนที่ความจริงไปเลย จนกระทั่งของจริง the real มันหายสาบสูญไปแล้ว เรามาผ่าตัดตัวอย่างสุดท้ายกันครับ ผมจะพาไปดูการท่องเที่ยวแบบจัดฉาก หรือ curated tourism เวลาเราไปเที่ยว เราอยากได้ประสบการณ์ที่แท้จริงใช่ไหมครับ แต่เรื่องจริงก็คือ สิ่งที่เราได้ มันมักจะเป็นภาพที่ถูกสร้าง และถูกจัดแจงตั้งโปรแกรมไว้ให้เราเสพ หมู่บ้านชาวเขาที่จัดฉากการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ร้านอาหารพื้นเมืองที่ปรับรสชาติทุกอย่างให้ถูกปากนักท่องเที่ยว และนี่คือจุดพีคครับ ภาพที่นักท่องเที่ยวถ่ายไป เช่นใน Instagram หรือรีวิวที่เขียน มันกลายเป็นความจริงชุดใหม่ มันจริงยิ่งกว่าจริง มันกลายเป็นสิ่งที่ถูกบริโภค แทนที่ของจริงที่ซับซ้อน สกปรก หรือไม่สวยงามของพื้นที่นั้นที่ถูกซ่อนไว้หมด ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ โครงสร้างทางเศรษฐกิจของการท่องเที่ยว มันบีบให้คนในท้องถิ่น ต้องผลิตซ้ำไอ้ภาพจำลองที่นักท่องเที่ยวอยากเห็นนั่นแหละ เพื่อความอยู่รอด ของปลอมมันได้แทนที่และฆ่าของจริงไปเรียบร้อยแล้ว เพราะของปลอมมันทำเงินได้มากกว่า และนี่คือความตึงเครียดที่สำคัญที่ผมต้องชี้ให้เห็นครับ ท่าทีของโบดริยาร์มันต่างจากฟูโกและเดอริดาอย่างมีนัยสำคัญสำหรับฟูโก แม้อำนาจจะอยู่ทุกแห่ง แต่ที่ใดมีอำนาจ ที่นั่นย่อมมีการต่อต้าน มันยังมีหวังสำหรับเดอริดา แม้ภาษาจะคือกับดัก แต่การ deconstruction คือการเปิดพื้นที่ให้กับเสียงอื่น ๆ มันยังมีหวัง แต่สำหรับโบดริยาร์ โดยเฉพาะในงานยุคหลัง ๆ มันอาจจะสายเกินไปแล้ว ของจริงมันหายไปแล้ว เราทุกคนติดอยู่ในโลกของภาพจำลอง คำถามที่น่ากลัวคือ คุณจะต่อต้านยังไง ในเมื่อคุณหาโลกจริงที่จะยืนต่อต้านไม่เจอแล้ว
นี่คือท่าทีที่อาจนำไปสู่ความเฉื่อยชาหรือความสิ้นหวัง ซึ่งเป็นข้อสรุปที่อันตรายมาก และเป็นสิ่งที่ฟูโกน่าจะปฏิเสธอย่างรุนแรง
เอาล่ะครับ เราเดินทางผ่านวิกฤต เราได้ผ่าตัดด้วยเครื่องมือที่ซับซ้อน และเห็นความตึงเครียดภายในกันไปแล้ว ตอนนี้กลับมาที่คำถามตั้งต้นของเราในตอนเปิดรายการ ถ้า โพสต์โมเดิร์น ไม่ได้แปลว่าอะไรก็ได้ แล้วเรื่องจริงของมันคืออะไรกันแน่ เรื่องจริงก็คือ Postmodern ไม่ใช่ลัทธิที่บอกให้เราเลิกเชื่อความจริง แต่มันคือกล่องเครื่องมือสำหรับนักวิจารณ์ A Critical Toolkit มันคือแว่น X-ray แบบฟูโก ที่ทำให้เรามองเห็นอำนาจที่ซ่อนอยู่ในความรู้ เช่นใน predictive policing มันคือคีมแบบเดริดาที่ทำให้เรารื้อโครงสร้างภาษาที่กำลังหลอกลวงเราอยู่ เช่นในวาทกรรม Fake News และมันคือการวินิจฉัยอาการแบบโบเดริยาว่าโลกที่เราอยู่ มันถูกภาพจำลองกลืนกินไปแล้วอย่างไร เช่นใน Curated Tourism Postmodern ไม่ได้บอกว่าความจริงไม่มีอยู่ แต่พวกเขากำลังบอกว่า จงกังขาความจริงที่ถูกนำเสนอในฐานะสากล เป็นกลางและหนึ่งเดียว มันคือการเปลี่ยนคำถามจากอะไรคือความจริงไปที่ ใครเป็นคนพูดว่านี่คือความจริง และการประกาศความจริงชุดนี้ มันกำลังกีดกันหรือกดทับความจริงชุดอื่นของใครไว้บ้าง ดังนั้น เรื่องจริงก็คือ Postmodern คือเครื่องมือของการปลดแอก มันคือการเปิดพื้นที่ให้กับเรื่องเล่าเล็กๆ small narratives ของคนที่เคยถูกอภิเรื่องเล่าของผู้มีอำนาจกดทับไว้
ใน episode นี้เราได้เครื่องมือไปแล้วครับ เราได้แว่นของฟูโก และคีมของเดริดา เพื่อใช้แฉความจริงที่ถูกสร้างขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องมือนี้ มันถูกนำไปใช้ในสมรภูมิของโลกยุคใหม่ โลกของโซเชียลมีเดียที่ทุกเสียงดังเท่ากัน นี่คือการประยุกต์ใช้โพสต์โมเดิร์นที่ถูกต้อง หรือมันคือการบิดเบือนที่อันตราย หรือมันคือการที่ความกังขาของโพสต์โมเดิร์นเนี่ยได้กลายเป็นอาวุธของอำนาจในรูปแบบใหม่เสียเอง และคุณผู้ฟังสังเกตได้ใช่ไหมครับ ในพอดแคสต์ซีรีส์ Meaning อย่างเช่นตอนนี้ ผมได้พูดคำว่าเรื่องจริง หรือแต่นี่คือเรื่องจริงไปกี่ครั้งแล้ว นับได้ไหมครับ เราอยู่ในยุคสมัยที่ต้องคิดให้มากกว่าที่จะเชื่อไปเลย เพราะความจริง ความรู้นั้นคืออำนาจครับ และเพื่อที่อำนาจนั้นจะกลับมาเป็นของคนผู้ฟังเอง มันก็จำเป็นที่ต้องมีความกังขา สงสัย และตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราได้ยิน ถ้าเราหยุดคิด จะมีคนคิดแทนเรา โพสต์โมเดิร์นก็ให้บทเรียนความกังขานี้ไว้ กับทุกเรื่องเล่าที่อ้างถึงความจริง รวมถึงตัวแนวคิดของโพสต์โมเดิร์นเองด้วยเช่นกัน ที่เราก็ต้องตั้งคำถาม สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast ในซีรีส์ Meaning ครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ